วันนี้มินมาแบ่งปันวิธีการรีดกระโปรงนักเรียนค่ะ กระโปรงนักเรียนตัวนี้ของมินนะ มินรีดให้ลูกค้าโดยตลอดค่ะ โดยลูกค้าเนี่ยเขาเอาไปใส่เครื่องซักผ้าด้วยซ้ำไปกลีบกระโปรงเนี่ยยังทนอยู่เลยค่ะ แล้วก็ไม่แตกเลย มินใช้เคล็ดลับการรีดแบบนี้เป็นประจำทุกครั้งให้ลูกค้าเลยค่ะ เริ่มรีดจากทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ รีดจากส่วนเอวก่อนเลยค่ะ มินจะรีดแบบนี้เสมอ เห็นไหมกลีบกระโปรงยังดีอยู่เลยค่ะ และมินก็รีดแบบนี้ทุกรอบ แล้วก็รีดตรงช่วงข้างของกระโปรงก่อนเลยค่ะ โดยยกตะเข็บหลบเพื่อไม่ให้เกิดรอยตะเข็บที่กระโปรงนั่นเองค่ะ รีดก่อนเลยนะคะ สองข้างเลยค่ะ ของกระโปรง แล้วก็จ้ำไปที่ตะเข็บค่ะ เนี่ยโดยยกเตารีดกระดกตรงท้ายเตารีดนิดหน่อยค่ะ ใช้ไอ้น้ำรีดนะคะ จะได้ไม่ขึ้นเงาค่ะ แล้วก็จับกลีบแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราจับกลีบแบบนี้เสร็จ มินก็จะใช้สเปรย์อัดกลีบนี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละตัวช่วยได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำพ่นลงไปค่ะ โดยที่พ่นแบบผ่านๆเลยนะ เพราะว่ากลีบเขาไม่แตกแล้ว เนื่องจากว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะได้ผ่านการรีดแบบนี้ประจำ จึงทำให้กระโปรงเนี่ยกลีบยังดีอยู่เลยค่ะ นี่มินก็จะทำแบบนี้ทั้งสองรอบค่ะ ให้เราเริ่มทำแบบนี้ ทีละข้างเลยค่ะ ทีละท่อนซ้ายท่อนขวาทำแบบนี้ค่ะ กลีบกระโปรงเนี่ยคงทนค่ะ ถึงแม้ว่าขนาดลูกค้าเนี่ยเอาไปใส่เครื่องซักผ้าซักแล้วก็ปั่นด้วยซ้ำไปกลีบยังไม่เสียเลยเห็นไหม วันนี้มินก็มารีดจ้ำอีกหนึ่งรอบ มันยิ่งทำให้กระโปรงเนี่ยแน่นเข้าไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงด้วยค่ะ เพราะว่ากลีบกระโปรงของเราดีอยู่แล้ว นี่ค่อยๆรีดไปแบบนี้ ทางด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ มินจะทำแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ง่ายไหมคะ เวลากระโปรงมันไม่แตกเนี่ย แต่ถึงแตกก็สามารถทำได้ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยกลีบเขาก็จะคงทนตลอดไปค่ะ ให้รีดแบบนี้ไปเลย และหลังจากนั้นเราก็มารีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบ การรีดกระโปรงเนี่ยด้วยการใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ย มันทำให้กระโปรงของเราหรือผ้าของเราเนี่ยมันเรียบได้เร็วขึ้น พอมันเรียบเร็วขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเราไม่ต้องถูเสื้อผ้านานๆ หรือว่าถูย้ำไปย้ำมานาน จะช่วยลดการขึ้นเงาของเสื้อผ้า แล้วก็ลดการเก่าของเสื้อผ้านั่นเองค่ะ นะก็จะเริ่มรีดจากขอบเอวก่อนเลยค่ะ ทีนี้ด้านข้างด้านนอกเนี่ยมินจะไม่รีดแล้ว เพราะว่าเรารีดด้านในแล้วก็คือเขาเรียบแล้ว พอรีดไปเดี๋ยวเกิดตะเข็บ ลอยขึ้นมาข้างกระโปรงอีก มินก็จะไม่รีดก็คือเน้นตะเข็บเลยค่ะ เป็นไง ง่ายไหมคะทีเนี้ย ถ้าลองได้จีบมันไม่แตกเนี่ย มันก็รีดง่ายไปเลย นี่ให้ใช้มือจับแบบนี้ค่ะ กระโปรงนักเรียนเนี่ยจะรีดง่ายกว่ากระโปรงพีทมากๆ จับแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับกระโปรงนักเรียนเนาะ แล้วยิ่งหนึ่งเรามีเตารีดดีๆสักเครื่องนึง แล้วก็มีสเปรย์รีดผ้าเรียบอย่างเงี้ย จะเป็นตัวประหยัดเวลาและทำให้เรารีดผ้าง่ายนั่นเองค่ะ สิ่งนี้นี่แหละค่ะจะทำให้มินเนี่ยไม่เกิดการท้อการรีดผ้าเลย มินถึงยืนรีดได้เป็นวันๆ โดยที่มินไม่รู้สึกท้อ เพราะว่ารีดเนี่ยแป๊บเดียวคือมันได้งานเลยไงคะ มินถึงไม่ท้อไงคะ แล้วก็ทำให้เราสนุกกับการรีดผ้านั่นเองค่ะ นะ การจับกลีบง่ายไหมคะ นี่ใช้วิธีการจับกลีบลองลองสังเกตมือมินนะคะ แล้วก็ลองลอง ไปฝึกทำดูค่ะ รีดแบบนี้จะทำให้เราได้งาน แล้วก็จับมาเนี่ยแต่ละหนึ่งรอบการจับกระโปรงของเราเนี่ยก็จะไม่เสียเที่ยว อ่า ทีนี้มินก็จะมาจ้ำแล้วค่ะ จ้ำตรงช่วงปลายกระโปรงเพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้จีบเขาเนี่ยเผยอขึ้นมาค่ะ เพิ่มความคงทนและแน่นของกระโปรงอีกหนึ่งรอบค่ะ เวลาเด็กๆหรือสาวๆเขาใส่กระโปรงไปเนี่ยยิ่งทำให้กระโปรงเขาเนี้ยบเนี่ยกลีบเขาเนี้ยบคมกริบไปแบบเนี้ยเขาจะเดินแบบมั่นใจค่ะ เชื่อเถอะเด็กๆเขาชอบกันค่ะ โดยเฉพาะเด็กสาววัยรุ่นเนี่ยนี่จ้ำช่วงปลายไปเลยค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ลูดกระโปรงไปเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็จัดระเบียบที่มันซ้อนกันอีกนิดนึง แล้วก็ใช้เตารีดนี่แหละค่ะ ดันดันจ้ำช่วงปลายแค่นี้เองค่ะ กระโปรงของเราก็เนี้ยบเฉียบแล้วก็คมกริบแล้วค่ะ ทีนี้แหละเด็กๆเขาก็จะเดินแบบมั่นใจว่ากระโปรงเขาเนี้ยบแล้วก็สวยค่ะ แม่เขาทำได้สวย ลองลองดูนะคะ ลองไปฝึกทำดูค่ะ รับรองค่ะ กระโปรงของลูกๆของแม่ๆเนี่ยก็จะสวยแล้วก็เดินแล้วทิ้งตัวแบบนี้เลยค่ะ